สวัสดีครับ ผมอดัมนะครับ บางคนก็รู้จักในชื่อว่าอาจารย์อดัมนะครับ วันนี้ก็มาที่จังหวัดยโสธรนะครับ เพิ่งลงจากรถทัวร์นะครับ นั่งรถทัวร์ประมาณ 7 ชั่วโมง แล้วก็จะไปอยู่ในโฮมสเตย์แบบชาวบ้านนะครับ เพื่อจะได้รู้จัก การใช้ชีวิตของคนอีสานจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนของอดัมนัดไว้เขาจะมารับแล้วก็พาไปโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ทำรายการสอนภาษาอังกฤษแล้วก็สอนภาษาไทยให้กับฝรั่งคนอื่นด้วยครับ แต่ทุกวันนี้รู้สึกยุ่งไม่ค่อยมีเวลาจะสอนแล้ว รู้สึก จะเดินทางแล้วก็เที่ยวมากกว่านะครับ <laughs> อาดัมก็เคยมาอีสานหลายครั้งแล้วครับ แต่ไม่ได้มานานแล้ว ค่อยบ่ได้อยู่อีสานโดนแล้ว ก็เลยว่าอีสานบ่ได้แล้ว อีสานก็ชอบมากเพราะว่าชาวบ้านนี่ก็จะใจดี มีอะไรก็แบ่งให้คนอื่น แล้วเขาก็ชอบฝรั่งเหมือนกัน เขาเรียกว่าบักซีดา บักซีดาคือฝรั่งภาษาอีสาน <laughs> สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมชื่ออดัมครับ
อ๋อผมชื่อพิชิตครับผม
แล้วพี่ชิดจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย
คือจะไปอำเภอเลิงนกทาเลยครับ
ที่นั่นมีอะไรบ้างอ่ะ
อ่างเก็บน้ำห้วยลุงโจรนะครับ แล้วก็ถัดไปอีกหน่อยก็ภูผาน้ำทิพย์นะครับ
ครับงั้นเราขึ้นรถไปเลยครับ
ครับผมเชิญนะครับ
นี่เราจะฟังอะไรอ่ะมนคนแก่นคูนอ่ะเป็นเพลงแบบไหนครับพี่
จะทำเคยฟังหมอลำไหมครับส่วนมากบ้านผมจะฟังแต่หมอลำนะครับ
หมอลำเคยฟังครับแต่นานมาแล้วนะ อยากฟังเดี๋ยวเปิด
ครับผม
มีเจ้าบ่ย่านจนก็คือมีคุณไม่กลัวจน
ไม่ต้องกลัวจน
ไม่ต้องกลัวจนเพราะว่ารักคนนั้นมากถึงขนาดที่ถ้าจนก็ไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่ามีเขามีเธอ
อยู่เธอเคียงข้างอยู่แล้ว
น้ำเน่า
ทำไมคุณอดัมพูดไทยชัดจังครับมาอยู่ประเทศไทยนานนะครับเนี่ย
นานแล้วครับไปไปมามาประมาณ5 ปีแล้วครับแต่นี่คือครั้งแรกที่ได้มายโสธรนะครับ
ผมในนามชาวจังหวัดยโสธรคนหนึ่งก็ ขอต้อนรับคุณอดัมด้วยความยินดีนะครับ
นี่จะเปิดเพลงที่อดัมชอบมากให้ฟังนะครับ เพลงของบาวีนะครับ เขาเป็นศิลปินที่โปรดปรานของอดัมนะครับ เพลงนี้เรียกว่านกหาฟ้านะครับเป็นนก เปรียบเธอเป็นฟ้า ฉันบินเท่าไร
แต่เธอไม่ถึงสักที เหนื่อยล้าอ่อน
สักวันหนึ่งผมจะถ่ายอัลบั้มของตัวเอง ที่ไม่มีใครจะซื้อ <laughs> ครับอดัมก็มาอยู่กับลุงไข่ทองนะครับ ที่นี่คือที่ไหนครับ
ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจนนะครับของตำบลฮ่องแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็มีร้านอาหารให้เราได้สั่งทานกัน ส่วนมากก็เป็นอาหารท้องถิ่นคืออาหารอีสานของเรากุ้งเต้นนะครับกุ้งเต้นนี่เป็นอาหารของอีสานโดยที่เอากุ้งสดๆนะ
ท้องถิ่น
มาปรุงอาหารกันนะครับจะเต้นอยู่เลย
อ๋อ
ทางประเทศคุณเคยมีอย่างนี้อาหารอย่างนี้ไหม
ถามว่ามีอาหารสดๆไหมที่เขาจะกินกันอย่างนั้นก็อาจจะมีบ้างแบบพวกซูชิอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะฆ่าสัตว์ก่อนที่จะกิน
เพื่อจะให้ได้รสชาติหรือได้รู้กับอาหารก็อยากเชิญคุณดำไปทานด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ก็เรามานั่งขัดสมาธิกันเพื่อที่จะได้ทานอาหารอีสานด้วยกันนะครับ แล้วมีอีก4 คนมานั่งด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs> อยากถามว่ามีอะไรบ้างครับที่อดัมรู้จักนะคือ ส้มตำแล้วก็มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่เป็นอาหารหลัก
แล้ววิธีการปั้นข้าวเหนียวให้ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
อ๋อ
ที่อดัมทำมาก็คือ หยิบ
ครับแล้ว
ก้อนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ปั้นปั้นปั้นเป็นลูกเล็กๆก็จิ้มเลยใช่ไหมครับ
แล้วมา ครับ ครับครับครับผม
อดัมจะทำตัวให้กล้าพอที่จะกินตำลาวให้ได้นะครับ
อ๋อครับลอง
<laughs> โอ้โหมีพริกเยอะมากเลย
ก็ ใช่ใช่
เต็มเลย
ครับ
ได้กลิ่นปลาร้า
แล้วรสเผ็ดไหม
เขาเรียกว่าปลาแดกใช่ไหม
ปลาแดกใช่อีสานจริงๆก็คือ ปลาแดกนะครับแต่ปลาร้าสุภาพ
โอ้ เผ็ด <laughs>
ไอ้ซอสของอีสานก็คือแจ่วนะครับหรือแจ่วขี้ปลา
เจียว ขี้ปลา
โดยเอาขี้ปลาจากท้อง แล้วมาใส่เครื่องปรุงแล้วก็ไปทอดจะมีรสขมนะ
สิ่งปฏิกูลของปลา
ครับ
มารวมในซอส
ครับครับ
อดัมไม่แน่ใจว่าจะกล้ากินหรือเปล่าครับ <laughs>
ครับ กุ้งเต้นนะครับจริงๆเมื่อกี้มันอาจจะเต้นอยู่แต่เดี๋ยวนี้มันมาแช่นี้นานแล้วก็เลย
กุ้งเต้น ไม่เต้นแล้ว
ไม่เต้นแล้วนะครับ
ไม่มีชีวิตแล้ว
<laughs> ก็ยังมีอยู่บางตัวแต่ <laughs> อย่างตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ก็
ครับ
ยัง
ตัวนี้
สู้ๆ
ครับยังสู้อยู่
<laughs>
ก่อนที่จะทานเขาก็เรียกว่าต้องเช็คให้เข้ากันซะก่อนนะครับ
อ๋อ
ต้องทำอย่างเงี้ยเขย่า
เขย่า แล้วถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเต้น
มันตาย
ในคอไหมมันตาย
ไม่ ครับเราต้องเคี้ยวด้วยเอาเข้าปากแล้วเคี้ยวครับ
เคี้ยวด้วยอ๋อ
ละเอียดครับโอเค
กุ้งไม่ได้โกนหนวดเลย
น่าใช่เหมือนคุณอดัมไหม
<laughs> อร่อยครับ
มีรสมันๆด้วย
มันๆใช่
หอมๆมีผัก
หอม
กลิ่นผักด้วยเผ็ดนิดนึง
ใช่มันเริ่มจะเผ็ดครับตอนนี้ <laughs> อร่อยจริงๆ
อ๋อใช่
แซ่บบอ
แซ่บค่ะ
แซ่บหลายอีหลีอีหลอกกระดอกกระเดียแมนบอ
แซ่บอีหลี
<laughs> แล้วคำว่าอีหลอกระดอกกระเดียอันนี้คืออะไรครับแปลว่าอะไร
อร่อยสุดๆ
อร่อยสุดๆ